ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນ ສະບາຍດີຍາມບ່າຍ ມື້ນີ້ບ່າວສອນ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປໃສບໍ່ໄດ້ ล็อกดาวน์ເນາະ ມື້ນີ້ມາໜອງບົກເນາະ ມາ ล็อกดาวน์อยู่หนองบกพี่น้องเอ้ย ไปใส่บ่ได้เนาะเพิ่นยังล็อกดาวน์ปิดบ้านปิดเมืองอยู่ บรรยากาศอยู่หน้าเฮือนเนาะทุ่งนา เกี่ยวข้าวหน้าแซงหากันแล้วนะ อันนี้เป็นต่อต่อเข้าหน้าแซงเนาะ ตอนนี้อากาศร้อนๆพี่น้องเลย ไปใส่บ่ได้ อยู่เฮือนกับครอบครัวเอาลูกพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสอนจะพาพี่น้องไปเบิ่งลูกชายเนาะก็บ่ค่อยได้ถ่ายอันลูกชาย ออกคลิปเพราะวันใดเนาะ สำหรับคลิปนี้สิมา ถ่ายคลิปลูกชายให้พี่น้องลุงป้าเอาอาให้น้องเขาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ เอ้ยบรรยากาศอยู่เฮือนอยู่ซานอากาศร้อนมาเลย งัวก็ร้อน น้องมุกกำลังล้างถ้วย สบายดีพี่น้องนะแม่ ปิดหน้ามาได้แม่ โอ้ยอายอีก
เอาเจ้อๆเลย
น้องมุกกำลัง เฮ็ดกินเนาะ สิเฮ็ดแจ่วพันปลา ซิมมึงแจ่วพันปลาฝีมือน้องมุก แซ่บๆ สิกินพันปลานิ่นเนาะมื้อนี้ พันปลานิ่นโตบักใหญ่ สุกแล้ว บรรยากาศอยู่เฮือนอยู่ซาน ไปใส่บ่ได้อากาศก็ร้อนมาเลย ปานเดือนเมษาทั้งที่เข้าสู่เดือนพฤษภาแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อนเดี๋ยวลูกชายนั่งลิ้นอยู่กองกงมักต้องเนาะ กะสบายดีดู กะสบายดี
สบายดีลูกสบายดี <laughs>
ไม่อยากใส่นะบัดนี้เอาเอาหมวกออกดู
เอามาเอามาเอาลูก
ใส่โบบัดนี้
สบายดีพวก
เป็นกระเทยวะ เป็นกระเทยน้อยวะ ฮะหมักม่วงอะนะ
สบายดีลูก
บายดีไหม บายดีบายดี
สบายดีไหมสบายดีพอโห สบายดีโห
ทูดู
สบายดีทุทุสบายดีนะลูก
ทูดู
ทุงามๆดู ทุเป็นอยู่บ
ทูดู
่ <laughs> พูดจะว่าเด็ก
ทูโลกะ
ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหม
ทามีกะ
สบายดีลูก
จะสิเป็นกระเทยบ่
มาไม่ใส่ให้มา ให้เป้ใส่ให้ มา โบได้สักก็อมอยู่
หากได้ปีสี่เดือนแม่นว่าสิปีสี่เดือนบ่
นี่มันดำเลย
ลูกตัวเองยังมาทำเลย อืม ไปแล้วไปซื้อมืออื่นก็ครบและสี่เดือน
หากได้ปีสี่เดือนกำลังขี้ดื้อ กินข้าวไปนะ มากินข้าวไป
<laughs> มามั่ม มันโอ้ยขี้เดียดด้วยอ้ำ อ้ำนี่ไว้เออเป้สิไปป้าฮะลูก
ข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว
ยกโป้ไว้ยกโป้ไป เบอร์มันคันฮะ มันเหมือน
เอาสิกัดมัน
แล้วสิเป็นกระเทยวะหึ ค่ะ
โอ้ตุ๊ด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 จ้านะลูก
โอ้เฮ็ดหยังนะ
มึนแล้ว
หึ เฮ็ดปีศาจนะ
เอามามามา มากินข้าวกับไอ้แม่ก่อนนี่ลูก เอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นมึงดูลูกเอาเต้นโยกโจกเอาฝนเทลงมาเอาเต้นได้ไหมลูก
ฝนเทลงมา เต้นฝนเทลงมาบ่
ไปเลย
เข้ากะกินข้าว
มาลูกกินข้าวนะ ข้าวกับปลาเนี่ยมา ปลา
เอาใส่หัวแม่นะฮะ
ไม่แม่ใส่ให้
โบฮะ
ไม่แม่ใส่ให้หัวนะ
เป็นกระเทย
ไม่แม่ใส่ เออ เฮ้ย ยี่หวานยี่หวานมานี่
ยิ้มหวานดู
อ่ะยี่หวานห่านเอาออกอีกจ้าวันนี้เอ้ยยี่หวาน
ยิ้มหวานบ่ฮะรับตา โอ้ยคนยิ้มหวาน
มันกลัวมันมันชูมันจะเล่น
ยักแม่นหยัง โอ้ย แม่นที่สั่งดิ
แต่โหแนบก็ยิ้มหวาน ยิ้มหวานลูกยิ้มหวานไทยหูโอ้
ยิ้มหวานยิ้มหวาน <laughs>
ย
โอ้ยิ้มหวานบ่เป็นไร
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานไทยหูโอ้ยยิ้มเลยไห้ม
โอ ยิ้มหวาน <laughs> รับตา
ถ่ายรูปตอนมันยิ้มหวานนะ
บ่บ่
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ถ่ายวิดีโออยู่ดิ
<laughs> ยิ้มหวาน
โอ้ยอยากเป็นกระเทยแล้วมีการ สบายดีดูสบายดีทูดู ทูดู ทูไว้ ทูทู ทูเลย ทูทู เอาใส่หัวไป เอาใส่หัวดู <laughs> กำลังจะกินข้าวเที่ยงพี่น้อง
มาอ้ำก่อน
กินข้าวเที่ยงอยู่กองห่มไหม
อาปะ
อาปากอาปาก
ไม่ไหวจะเลยนั่นนะ
อาปากกินข้าวกินข้าว
คือห้องอ่ะ
กินข้าวกินข้าว
อยู่ในเลยค่ะ
นาย
แซ่บปะ
เอเอาไป
แซ่บปะเอ้ยตกแล้ว
ไปเชียว
ไอ้เป้มาเก็บเอาไว้
รถจักรเดี๋ยวสักไป
ไอ้เป้มาเก็บเอาไว้
ไปส่งมึง
นี่
ส่งมึงก็ส่งมึงอ้ายก่อน
พันปลานิ่นกับข้าวปุ้น
ต้องไปกระเป๊ะไว้บ้านแล้วโอ้ยเหนื่อยของเขาเลย
สุดยอดเลย กินบ่กะ
ปลาเหรอลูก
กินบ่ปลานี่
ใส่ปลา ปลา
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 ปลานี่เห็นบ่ ปลา อันนี้ผักอีเลิศเนาะผักนางเลิศ ปลานี่
ปลา
ปลา
ใส่ปลาปลา
นี่ปลาปลา
ปลา มากินข้าวกันนี่
ไปกินข้าวน้ำแม่ไป ไปกินข้าวน้ำแม่กินข้าวน้ำแม่ไปไปไปมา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 
มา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 อ้ำอาปะอาปะอาปะอะไรยกโป้ลูก
มาอ้ำมามาเลยส้มเซยนี่
อาปะอะไรยกโป้ไว้ส้มเชย
มามามาเลยส้มเซย
เงินลุงแหล่บ่มี
เบิ่งมันเป็นพดมามากินข้าวไหมลูก
บ่กิน
ไว้ไว้ไว้ เอากินน้ำสักกินน้ำ
อ่ะกินข้าวพี่น้องกินข้าว
บอกไปบ้านเรือเอาถุงไปใส่เอาในเด้อนำเข่า
กินข้าวเที่ยงเนาะ มันกินพันปลา
มาแรงไป
อยู่กองห่มไม้อากาศร้อน
มามา ว่ามันขี้เหี่ยวแล้วป่ะเนี่ย
เอาเนี่ยอีไหม
เซฟเซฟมุกนี่
ทำหนึ่งกินข้าวหนึ่งแล้วก็
กุ๊ก
ยาละ
มานี่แม่โค
กินแล้วไหมเข้าแล้วไหมเป็นเซฟฮะ
กินแล้วยังเหนื่อยแล้วบุกินดอก
โอ้คักเลยบุกินแบบนี้เฮ็ดให้แล้วพอบุกิน
มันไม่คือบุกินค่ะ
จุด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 
มาแล้วมันก็จับรถไฟบอกว่าผลรถมาแล้ว
เอาขี้ดื้อ เอามีก้าเนาะ ในปีสี่เดือนเนาะพี่น้องเลย กำลังดื้อ ไล่คุบเอาอยู่
ไปได้ก็เปิดมาเลย
ใส่เกิบใส่เกิบใส่เกิบน้อย
ใส่เกิบแล้วลงย่างลูกลงย่างถ่ายหูไว้ไหม
เราใส่เกิบแล้วลงย่างนี่ ใส่เกิบพัน
เหี่ยวแล้วบ่ เออเบิ่งเบิ่งใส่เกิบก่อนนี่เบิ่งแมงวาดตอมแล้วป้า
ของกิน ใส่เกิบ
ไปลงลงถ่ายหูนี่เพาะนี่
ลงลงลง
ลงย่าง ลงย่างไรแบ่ไว้
นี่มึงงูมึงงูนี่
นี่มานี่มา
มายิ้มหวานใส่กล้องนี่
นี่มาใส่กล้องนี่เพาะนี่
<laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวาน นอนเปนอนอู้ <laughs> คักว่ะ อ้าเย็นคักให้เนาะ เย็นคักดีๆเอ้ย
นี่ว่าจะกล้องคุณยี่ว่าจะกล้องไม่พอ
สั่งมันถูกไปบอกว่าเพิ่งสั่งมัน มันสุดเป็นโลกกับพุดลาเฮาสิบพัน
เท้าขี้ดื้อเอ้ยเท้ามิก้าขี้ดื้อ กำลังดื้อไล่คุบเอาอยู่เนาะ
ย่านตกบ่ ยิ้มนะกว่ายิ้มงามนะกว่ายิ้มงามนะกว่า ยิ้มงามนะกว่าถ่ายรูปจะลูก
หากันมานอนอู่ตอนยังน้อยบ่ได้นอนอู่เนาะหากันมาฮัดหากันมาเฮียนอนอู่
นั่น
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาวันนี้สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ
เขาบอกให้ไปเอาหมวกน้ำพายแม่ว่าไปกระเป๋าไปสั่งเอากระเป๋าแม่แล้วย่อของอุ่นอยู่นี่
คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย